ยกทีมประชุม
รักเมืองไทย
พี่น้อง
สมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยเล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดตั้งชมรมเบาหวานและการสร้างเครือข่ายที่ได้ดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อสร้างเครือข่ายการดูแลผู้ป่วยเบาหวานทั่วประเทศด้วยพลังของชุมชนจึงได้จัดให้มีโครงการพัฒนาศักยภาพและความยั่งยืนเครือข่ายชมรมเบาหวานขึ้นโดยในปีนี้สมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทยร่วมกับสคล.สำนักงานป้องกันควบคุมโรค สปสช.สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติและโรงพยาบาลพุทธชินราชจัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้กับเขตสุขภาพที่สองในวันที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ จังหวัดพิษณุโลกโดยผู้เข้าร่วมประชุมมากกว่า หนึ่งร้อย คนเป็นแพทย์ พยาบาล อสม จากจังหวัดสุโขทัย ตาก เพชรบูรณ์ พิจิตร และพิษณุโลก นี่ไม่ใช่แค่งานประชุม แต่มันคืองานพลังร่วมของคนทำงานด่านหน้าที่มีหัวใจเดียวกัน นั่นคือหัวใจที่อยากให้เกิดระบบเครือข่ายแม่ข่ายที่เข้มแข็ง และร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างชมรมเบาหวาน หรือพัฒนาโรงพยาบาลลูกข่าย ให้มีศักยภาพที่เข้มแข็งยั่งยืน ในงานนี้เราได้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์จากคนในชุมชน เช่น ช้อนวัดใจจากชุมชนลดเค็มปากพนัง ถุงผ้าลดโลกร้อนที่มีการนับขาด ปิงปองจราจรเจ็ดสี อัญชันมะนาวแห่งบ้านจอมทอง ที่ไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่เป็นเครื่องมือสร้างคุณค่า และสร้างความสุขให้กับคนไข้เบาหวาน ขนมตาลหวานน้อยบ้านจอมทอง เป็นการปรับสูตรหวานน้อย แบบที่ใช้ความหวานจากธรรมชาติ แต่ยังคงความอร่อย และทำให้คนไข้เบาหวานสามารถทานได้ รวมถึงขนมเปียกปูนและขนมงา ที่กลุ่มแม่บ้านรวมตัวกัน และปรับสูตรหวานน้อย ให้คนไข้เบาหวานสามารถทานได้เช่นกัน อีกอันหนึ่งเป็นเณรน้อยนำใจค่ะ เป็นนวัตกรรมที่สามารถฮีลใจคนไข้ได้ดีมากๆเลย เป็นความคิดสร้างสรรค์ของกลุ่มจิตอาสา ที่นำเอาจีวรพระมาตัดเย็บเป็นตุ๊กตา เป็นเณรน้อยนำใจ สามารถให้คนไข้ได้ออกกำลังมือ และบางรายรู้สึกเหมือนได้เกาะชายผ้าเหลืองเวลาบีบ และฮีลใจมากๆเลยค่ะ ช่วยทำให้เขามีแรงใจในการเผชิญกับโรคที่เป็น บนเวทีเรายังได้เห็นการแชร์ประสบการณ์ที่ทรงคุณค่าจากคุณหมอ จากผู้นำชุมชน จากพี่พยาบาลและอสม ที่ลุกขึ้นมาเป็นแบบอย่างในการปรับพฤติกรรม เปลี่ยนแปลงชีวิต สร้างแรงบันดาลใจ และเป็นบุคคลต้นแบบได้ดีเยี่ยม ให้กับคนในชุมชนได้เกิดการอยากที่จะเปลี่ยนแปลงตาม กิจกรรมเวิร์กช็อปทำให้เราได้เห็นถึงศักยภาพของคนแต่ละพื้นที่ ที่ได้นำสิ่งที่ได้เรียนรู้ รวมถึงได้นำสิ่งต่างๆมาออกแบบเป็นโครงการ โดยการใช้ เอ ไอ เป็นผู้ช่วย ทำให้ได้งานที่ออกแบบได้ง่ายมากขึ้น มีความคิดสร้างสรรค์ ส่งเสริมและสนับสนุนให้เกิดระบบแม่ข่ายลูกข่ายที่เข้มแข็ง และมีการ empowerment ให้แต่ละพื้นที่ได้เขียนโครงการ รวมถึงวิธีการหางบประมาณได้จริง งานนี้ไม่ใช่มีแค่การฟังอย่างเดียวนะคะ เรายังได้ขยับร่างกายและได้ผ่อนคลายด้วย Exercise Snack ในระหว่างเบรก โดยผู้เชี่ยวชาญ และได้ทานเบรกที่เป็นขนมหวานน้อย ในภาชนะที่รักโลก ไม่เป็นพิษต่อสังคม และ healthy สุดๆเลยค่ะ การประชุมครั้งนี้พิถีพิถันกันมากๆ แม้แต่รายละเอียดเล็กๆ ด้วยแนวคิดรักสุขภาพ รักโลก รักชุมชน ลดโลกร้อน ด้วยการนำแก้วมาเอง การใช้จานชามกระดาษ การใช้ช้อนส้อมที่ทำจากไม้ และวางแผนจำนวนอาหารอย่างพอดีกับผู้เข้าร่วมประชุม เพื่อดูแลสุขภาพผู้เข้าร่วมประชุม และดูแลโลกใบนี้ไปพร้อมกันค่ะ จากแรงบันดาลใจเล็กๆในชุมชน เกิดเป็นมิตรภาพบำบัดแบบเพื่อนช่วยเพื่อน ในการจัดตั้งชมรมเบาหวาน ให้เข้มแข็งและมีกิจกรรมต่อเนื่อง นำไปสู่พลังที่ยิ่งใหญ่ของเครือข่ายเบาหวานทั้งประเทศ สมาคมโรคเบาหวานแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณทุกพลังขับเคลื่อนที่จะร่วมกันจนกลายเป็นพลังที่ยิ่งใหญ่ ที่จะช่วยกันขับเคลื่อนให้เกิดแม่ข่ายลูกข่ายเบาหวานที่เข้มแข็ง ยั่งยืนและเป็นแบบอย่างที่ดีตลอดไป
ชื่อพิระนะคะเป็นพยาบาลวิชาชีพนะคะมาจากศูนย์สุขภาพเมืองชุมชนเขื่อนขันธ์นะคะของวันนี้คือได้ความรู้เต็มๆเลยค่ะแล้วก็ทำให้ทำให้สามารถที่ว่าเออเราทำโครงการหลายโครงการแล้วแต่พอมาดูว่าโอ้ยังมีโครงการที่นึกไม่ถึงว่าจะทำได้อีกอะไรเงี้ยค่ะ
ชื่อปณพัฒน์สมชิดนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการค่ะ ก็ได้แนวแนวแนวคิดไปแล้วว่า เราจะมีหลักเกณฑ์หรือว่าจะทำยังไงให้ยั่งยืนเหมือนเมื่อวานที่เราตอนเข้ากลุ่มอะค่ะ รูปแบบการจัดเมื่อวานทำให้เราได้ประโยชน์เพราะว่าพอเป็นกลุ่มย่อยเนี่ยทำให้สามารถแสดงความคิดเห็นได้ แล้วก็ในในในกลุ่มอะมีหลายมีหลายสาขาวิชาชีพ มีทั้งแพทย์มีทั้งพยาบาล พยาบาลทั้งรพสตพยาบาลทั้งของโรงพยาบาล แต่ละจังหวัดที่มาร่วมด้วยก็ก็ได้แนวคิดใหม่ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงคณามาศเกิดทองนะคะ แพทย์ประจำบ้านเวชศาสตร์ครอบครัวชั้นปีที่ หนึ่ง ค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าตั้งแต่ได้ทำเวิร์กช็อปร่วมกับสหวิชาชีพนะคะ ได้เป็นความรู้ความเข้าใจต่างๆ แล้วก็มีได้ฟังตัวอย่างของบุคคลทั่วไปนะคะ ที่สามารถควบคุมน้ำตาล ควบคุมระดับเบาหวานให้ดีได้นะคะ แล้วก็ที่ประทับใจมากสุดเลยก็คือได้ชิมขนมหวานนะคะ ที่ทำจากชุมชนตัวอย่างก็คือขนมหวานที่กินได้โดยที่น้ำตาลไม่สูงค่ะ